โยสเปยยะอัตตานังอิตเมเมหิปันติโนเยสังสังโฆกิยังเกตุธัมมาจิตตังสุภาวิตังอาทานปฏิมิสังเกอนุปาทายเยระทาขีนาสวานุมันโตเตโรเกปรินิพุตา อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขารปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยา นามรูปังนามรูปปัจจยาสลายตนังสลายตนะปัจจยาปัสโสปัสสะปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานังอุปาทานปัจจยาภวภวปัจจยาชาติชาติปัจจยาชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาสัมภวันติเอวเมตัสสะเกวรัสสะทุกขังขันธัสสะสมุทัยโห ติ อวิชชายตเววะเสสวิราคะนิโรธาสังขารนิโรโธสังขารนิโรธาวิญญาณนิโรโธวิญญาณนิโรธานามรูปนิโรโธนามรูปนิโรธาสลายตนะนิโรโธสลายตนะนิโรธาปัสสนิโรโธปัสสนิโรธาเวทนานิโรโธเวทนานิโรธาตัณหานิโรโธตัณหานิโรธาอุปาทานนิโรโธอุปาทานนิโรธาภวนิโรโธภวนิโรธาชาตินิโรโธชาตินิโรธาชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุอายาสานิรุชฌันติเอวเมตัสสะเกวรัสสะทุกขังขันธัสสะนิโรโธโห ติ ยะถาหะเวปาตุภวันติธัมมาอาตาปิโนชายโตพระมนัสสะตาจะกังขาวปยังติสัพพายโตปชานาติเสตุธัมมังยะถาหะเวปาตุภวันติธัมมาอาตา ปิโนกายโตพระมนัสสะตัสสะกังขาวปยันติสักขายโตปยานาตยานังอเวทิยตาอเวปาตุภวันติธัมมาอาตาปิโนกายโตพระมนัสสะ ปยันติสติมาระเทนังสุโลหะโอ สยมันตริหานติ อตีตังนานวา ขมยนาปฏิกังเขอนาคตังยะถติตังปฏิตังตังอาปาตัญจะอนาคตังปัจจุปันนันจโยธัมมังสัตตตตวิปัสสติอสังวิตังอสังกุปังตังวิธามนุโหหเยหะเทวกิจมาตัปปังโกจัญญามรณังสุเวนะหิโนสังฆรังเตนะมหาเทเนนะมัจจุนาเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตนกันติตังตังเวภันเทกระโตติตันโตอาติคเตมุนี อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเทติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ อาหุง สหัสสมภินิมมิตสาวุธันตังปีเมขลังอุทิตโกรัตเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาทิตวามุนินโทตั เตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราธิเรปมปิโยจิตสัพพะรัตติงโกรัมปนาระวะกมัคขมัจจยาคังขันติสุขันธวิธินาชิตวามุนินโททันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราธิริงขจวรังอธิมัจจบัวตังคาวัติจังกมัจเนวัตุตารุนันตังเมตตังอุเสกวิธินาชิตวามุนินโททันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุกิตตะสมติหันตตุตารุนันตังกาวันทิโยชนะปตังปุริมาณวันตังอิทธิปิสังกสมโนทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ วานัตมุตลังอิวะคัตติยาจินจายพุทธวจนังชนะตายมัคเคสันเตนะโสมวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติจัจจภวาทเกตุงวาทาพิโรปิสัมมนังอธิอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจริโตทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ โตปนังทมุยทังวิมุตตังมหิทิงปุตเตนะเทระพุทธเกนะธรรมาปยันโตอิโตปเตภวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุปาติติพุทธเกนะสุตัสสหัสสังรัมมังวิสุทธิสุติมิทิปกามิตานังยาตาทะเกนะวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเมสระเตมะตังติอิตวานะเนกวิวิธานิสุปัตตวานิโมขังสุขังอภิธรรมยะโลสปัญโย โอนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาภาระเอสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมั เอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันติวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหติชยชยมังคะเลอปราจิตปัลลังเกสีเตปตวิโภคะเวอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปัตโตปโมทติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุโหโตจะสุยิตังสัมมจาริสุปทักขิณัง
วันนี้ วันนี้พักวันนี้
ติเตปทักขิณาปทักขิณาวิกัตวานรปันตเต
ยกยกเลยหา
รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
ครับนี่ก็คือพิธีบำเพ็ญบุญนะครับให้กับคุณยายนะครับวันนี้เรา ก็ได้มาทำคลิปหนึ่งนะครับนะครับ
เล็กนี้ไปไหนอ่ะ เล็กนี้ใช่ไหม สวัสดีครับ ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวอ้าวไหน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  ไหนคุณไปไหน คุณไปไหน ไม่ได้มอง คุณไปไหน
ขับได้เปล่า
นี่ไม่รู้ไม่ได้ดูไปแล้วแนะนำเฉยบอกนี่สำคัญจังหวัดชี้ไว้อ้าวคุณหายไปไหน เนี่ยน้องเออ ที่หลังที่หลัง
ครับผม
ครับครับ
ฉันครับ
ถวายสังฆทานเดี๋ยวกลับฉันที่นี่
ฉันฉันข้างหลัง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปถวายสังฆทาน แล้วเดี๋ยวเราจะ เรายังยังฉันขอ
ครับนี่ก็คือบรรยากาศของการบำเพ็ญบุญนะครับที่บ้านอาจารย์บำเพ็ญวันนี้นะครับ ขอ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตังโอปะพยัญชนะสัมปันนังสาธุนังโภชนา กตัง วรังพุทธัสสะปูเชมิ ข้าพเจ้าขอบูชาด้วยภาชนะข้าวสารพร้อมด้วยไฟฟ้าและน้ำ อันประเสริฐนี้แด่พระพุทธเจ้า คำถวายสังฆทาน
เนี่ยเนี่ย ถวายข้าวพระพุทธ
สูงสูง มงคลคำถวายสังฆทานนี่ ไม่ได้อยู่อยู่แบบไม่มีเชือกเหน็บแล้วมัน คำถวายสังฆทานคนตาย คำถวายสังฆทานคนตาย
คำถวายสังฆทานคนตาย
คำถวายสังฆทานให้ผู้ล่วงลับ นะนะโมตัสสะ นะโมสามจบไหม ครับขอร่วมกันอนุโมทนาถวายสังฆทานให้กับผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับให้คุณยายหนูนะ เชิญครับ
เอานั่งนั่งนั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้
นั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้สิ
ไม่ยอมนั่งเก้าอี้แหม ไม่ได้เดี๋ยวอันตราย
หิ้วปีกหน่อยหิ้วปีกหน่อย
โอ้
หนึ่งสองสามเริ่ม
โอ้
นั่งโน้นเลยไปนั่งโน้น
นั่งเก้าอี้ อย่าไปนั่งนี่นั่งนี่ไม่ได้นะ นั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้ พระก็นั่งอยู่
อ้าว อ้าวถวายสังฆทานแล้วเก็บไว้
อายุบ้าง
นั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้เออ
หน่อย ครับถวายสังฆทานนะครับ
ไอ้ไอ้นั่นยังยังยังวัดหลังว่าพระฉันก่อน
ถ้าฉันก่อนแล้วค่อยถวาย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทำถวายสังฆทานอุทิศให้ผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับคือคุณยายหนูกิตติอังกูลนะครับ อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
ยังพันเต
มะตะกะภัตตานิ
ปัตตกะภัตตานิ
สัปปะริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มะตะกะภัตตานิ
มัตตกะภัตตานิ
สัปปะริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัน
อัมหากัง
เวจะมาตะ
มามาตะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
ยาตะกานัง
ยาตกานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
อุปโลกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวพระอุปโลกเดี๋ยว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับฟังครับครับ
ยะเกภันเตสังโฆชานาโตอายังปัตมภาโคมหาเถระสะปาปุนาติอวเสสาภาคาอัมหากังปาปุนาติตะโตปรังทายิกานังปฏิเทติอาหาร ที่พระภิกษุสงฆ์ทำภัตกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขอให้กลับคืนแก่ทายกทายิกาเพื่อนำไปบริโภคโดยปราศจากทุกโทษทุกท่านเทอญ
สาธุ
เดี๋ยวพระไปฉันนะโยม
พระฉันนะครับ
ไปฉันไปฉันเดี๋ยวมาบัง ทอดผ้าบาง
ฉันเสร็จเดี๋ยวขึ้นมาอีกทีใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
ครับตอนนี้พระจะลงไปฉันข้างล่างนะครับฉันเสร็จจะขึ้นมาอีกทีนะครับ